นี่พี่น้องเสร็จปล่อยน้ำ อันนี้ปิดแล้วเด้เนี่ยยังไหลจอกจอกอยู่ โอ้ตกเสียเนาะ นี่ครับ น้ำคลองเด้อครับเด้อ น้ำคลองเส้นนี้มาจากเขื่อนลำปาว พูดละครับไปฮอดร้อยเอ็ดฮอด เสลภูมิพูดละฮอด เขาแม่น้ำมูลใส่อุบลเลยครับ อาลาเลยเด้นี่ผ่าน จากยางตลาดใส่กรมมาลาใส่พูดแล้ว ข้องใช่ไปพูดละ ไป ร้อยเอ็ดพูดละพี่น้อง นี่มองปล่อยน้ำ โอ้น้ำยังไหลอยู่เด้พี่น้อง อีกว่ากลัวก็ขนาดปิดเลยได้พี่น้องเนี่ยแสดงว่าเขื่อนลำเปล่าปล่อยน้ำมาอยู่ น้ำมันไหลนะฮะปีนี้ โอ้ นี่แหละครับปล่อยจากนี่ก็ อาลาดลงหน้าเลยครับเนี่ย เห็นบ่ ตัว ตัวเหี้ยอยู่ไหนตัวเหี้ย มีไหมตัวเหี้ย แม่ง โอ้มากันเอาปลาครับเลย บ่ได้มาหน้าดน เป็นเดือนแล้วถ้าบ้านปุ๋ยไอ้ หมากเขาก็ลงมาเหมือนนี่ มาเบิ่งผลงาน มาดูผลงาน เมบเอียดเลียด เอ้ย ต้นมันงามโพด ต้นมันสูงห่วงไงต้นสูง ไปเลย อืม เรียบร้อยเลยพี่น้องแม่ง เมบเอียดเลียด ล่มหมดสุต้น ไอ้นุ่มมันยังไข่ล่มส่วนหนึ่งเหลือส่วนหนึ่ง โอ้เรียบร้อยเลย สี่ห้า สิบห้าหาป่าก่อนพี่น้อง มาเบิงมาเบิง ป่าหลายหลาย อันนี้เป็นห้วยวังไส้นะครับอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ พวกนั้นเขาเจ้าเฮ็ดตรง ยามมาแลงเขาเจ้าก็เอาตรงลง ยามมาเช้ามายามนี่ว้ายพี่น้องเอ้ย พี่เราเครื่อง เนื้อบ่เคย เครื่องเนื้อเขาเจ้าได้ ทั้งปูทั้งปลาทั้งบักหอย ยามมาเช้าเต็มอากลาก ช่วงนี้มันเที่ยงเนาะ เที่ยงแล้วเขาเจ้าก็กู้ไว้อย่างที่แหละครับ ไป เฮาไป เบิ่ง อยู่ให้หน้าบัดนี้ โอ้ย อันนี้ปล่อยน้ำออกจากเขานะครับเพื่อจะ อีกสิบกว่ามื้อก็ได้เกี่ยวแล้วครับนี่ นี่ วิธีปล่อยน้ำ ปล่อยเลยครับ ไหลออกนี่ก็ลงห้วยเลย นั่นคือกัน ไหลออกจากนี่ก็ มาก็ลงผีเลยครับลงห้วยไปเลย พุ่นละจวดไปเลย ไหลลงห้วยวังไส้พุ่นละครับบัดไปอาลาด ฮะสิพามาหาปลาขอน ใกล้บกแล้วหลายโพด บ่อนจุบจับจุบจับอยู่ ห้องไง มาเบิ่งปลาขอนพี่น้อง อืมพุ่นน่ะ ปลาขอนปลาขอน เป่งน้ำออก ใช่ล่ะ นี่ใช่ล่ะ ลิ้นตั้มตั้มมีไหม โอ้ย ไปเอาไม้มาเคลียร์ลองเบิ่งกันนะ โอ้ย หันดิ้นงแงงแงกอยู่ไหม เรื่องปลาหยัง ใช่ล่ะ ดิ้นอยู่นี่แม่มึงหันไหม ใช่ มันขี้ต้มแล้วบ่ ฮะ ที่ไปไว้เถอะ โอ้ย ห่างเอ้ยบัดน่ะ ฮะ ดิ้นอยู่ โอ้ ใช่ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไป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 แล้ว โอ้เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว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  เห็นแล้วปลากี่เดือด ปลาขาว เอื้อนไปไปกี่เดือด พูดนะ เห็นแล้วพี่น้อง อืม พูดนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้หนึ่งตัว เฮ้ยว้าตกใจ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาเอา ใส่ ปลาหลายเลย อยู่ในนี่ก็บักหลายพุ่นเดี๋ยว เต็มเลยพุ่น เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย อืมอืมอืม โอ้ย โอ้ยากเถอะวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปลาคอนพี่น้องปลาคอน สัญญาปลาคอนพุ่น ตามตามอยู่พุ่น บักหลายเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปลาเหย้าแล้ว นี่ตัวนึง นี่ตัวนึง โอ้ย อ๋อ ไหลไหลไหลเอา ไป นี่ตัวนึง อืมตัวนึง อ๋อ ปลาเผากัน เออ บ่ได้รถมัน แอม อืม โอ้ ไงพี่น้อง อันนี้คือห้วยหัวหน้านะฮะ ไหลลงไปวังไส้ วังไส้บ้านดอนกอยอำเภอยางตลาด หน้าก็ อยู่ตีนบ้านดอนกอยล่ะครับ อืม ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาเล่น วันที่แปดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจนะครับ สิมาเล่นอยู่นี่ละนี่บ้านดอนกอยหัวหน้าผมไปจักหน่อยนี่กิโลกว่า โอ้เมื่อยหลายพี่น้องไปจับปลาขอนมาหั่น เดี๋ยว ลงล่างแข้งล่างขาก่อนเด้อบัดอ้าวคือเลิกเถอะน้อน้ำ ตกลงนี่ปฏิบ่มีไผเห็นอีกละ โอ้ย สิยากผู้ใหญ่บ้านไปประกาศเข้าอยู่ละ นี่นะฮะ คลองไหลมาจากพุ่นละ คือลำปาวครับ เข้าอำเภอยางตลาด พูดแล้วอาลาเลยพี่น้องมัน ใส่อำเภอกมลาไสยคลองชัย พูดแล้วตำบลดงลิงยังไปพูดแล้ว ลงซี่ลง น้ำมูลไหลหลังพูดแล้วพี่น้องอุบลมับฮอดอุบลมับเลยนี่ นี่ละน้ำคลอง ชลประทานมาจากเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ